สวัสดีครับมื้อนี้ช่องเกษตรพันธุ์ใหม่นะครับ เสนอ เกษตรพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ มาวัด พามาเที่ยววัดนะครับ พามาเที่ยววัด ผาตากเสือนะครับ วัดถ้ำผาตากเสื้อ วัดถ้ำผาตากเสือนะครับโคตรกันหลายหลายนะครับ วัดถ้ำผาตากเสือ คนหลายนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คนกำลังไหลเข้ามานะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งเลยนะครับมาตามมานะครับเด้อตามมาเรื่อยๆนะครับ
ครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระนะครับ
สกายวอล์กก็สนะ
พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ท่านพุทธ ท่านพุทธศาสนิกชนนะครับแล้วก็พี่น้องนักท่องเที่ยวนะฮะที่เดินทางมาที่วัดผาตากเสื้อของเรานะครับ
ประชาสัมพันธ์ทาง เครื่องเสียง
ก็ขอ
หน่วยบริการนะครับ
ความเมตตาความอนุเคราะห์นะกับ
วัดผาตากเสื้อนะครับบรรยากาศ
คณะที่เดินทางมา
ด้านบน
ขอให้พวกเรานะครับช่วยกันนะครับรักษาความสะอาดนะครับบริเวณวัดด้วยนะครับท่านที่มีแก้วน้ำแก้วพลาสติกหรือว่านะครับ มีถุงกระดาษถุงพลาสติกนะครับขอความร่วมมือพี่น้องอย่าทิ้งลง หน้าผานะครับหรือว่าห้ามไปยัดตามต้นไม้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญห้องน้ำห้องสุขานะห้องน้ำเนี่ยพี่น้องนะครับหลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็ขอความร่วมมือพวกเราให้ทำความสะอาด
บรรยากาศด้านบนนะครับก็จะเป็น
ระวังรถนะครับรถก๊อฟกำลังจะลงไปนะครับ
นะครับ
ขอความร่วมมือพวกเราหลีกนิดหนึ่งพี่น้องนะครับ
อากับฟังเล่านะครับ ฟังเล่า
สำหรับท่านที่ นำอบายมุขเข้ามาจำหน่ายบริเวณวัดขอความร่วมมือด้วยนะครับ ลอตเตอรี่นี่ห้ามเด็ดขาดนะฮะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านขอความร่วมมือนะฮะไม่ให้มีนะฮะ การขายหวยการเล่นหวยนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นการเล่นการพนันนะฮะ
นี่เป็นหอระฆังนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับถึงหอระฆัง
อบายมุขอย่างหนึ่งนะครับขอความร่วมมือพวกเรา
จะเลี้ยว จะเห็นได้ว่า
แล้วลูกหลานนะครับที่นำ
เลี้ยวไปทางเห็นฝั่งลาวนะครับ
อาหารเครื่องดื่มนะฮะอาจจะเป็นเหล้าไปได้นะครับ ปรับหนึ่งหมื่นบาทนะครับสำหรับพระราชบัญญัติหรือว่าพ
ฝั่งไทยก็จะเห็นรถแล่น รวยๆอยู่
กฎหมายเหล้าและบุหรี่นะครับ
แต่ว่าฟังเล่าวครับไปฟังเล่าวก็ดีเห็นตั้งแต่บ้าน
ห้ามจำหน่ายสุรานะหรือว่าห้ามดื่มอยู่ในบริเวณวัดนะฮะ
คนกับ อ่าอยู่แถวๆ
ใครฝ่าฝืนปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทนะครับนะยังไงต้องขอความร่วมมือนะฮะ
ริมโขงนะครับ น้ำโขงรู้สึกว่าสิบ่หลายนะครับบ่ท่านหลาย
เดินไปเห็น นั่งวงกันร้องเพลงกันไม่ได้นะครับไม่ใช่น้ำตก
บรรยากาศเลยนะครับโอ้บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
สถานที่ไม่ใช่น้ำตกขอให้จอด
ครับนี่ก็คือสกายวอล์กนะครับเนาะ
ตรงบริเวณที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ
มันจะมีระเบียบของการขึ้นสกายวอล์กระเบียบของการขึ้นสกายวอล์กก็คือ
ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ห้ามไปจอดบริเวณขวางทางหมู่ด้วยพี่น้องเด้อ
อ่าข้อห้ามที่ทางพักก็คือห้าม
จะน้อยสิได้ยากผู้ขายประกาศอีก
ห้ามนำอาหารเครื่องดื่ม
<laughs> ขอความร่วมมือพวกเราด้วยนะ
เข้าไปทานบนสกายวอล์กนะครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงสุนัขแมว
อ้าวท่านใดอยากจะทำบุญก็เชิญด้านนี้นะครับ
เข้าไปเดินบนสกายวอล์กนะครับ
มาร่วมทำบุญนะ
แล้วก็ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปในสกายวอล์กนะครับ
เขียนกระเบื้องนะเขียนแผ่นกระเบื้องมุงหลังคามณฑปนะครับ
มันจะมีรองเท้าอ่า ให้เปลี่ยนนะครับ
ตามกำลังศรัทธาพี่น้อง
เข้าไปได้นะครับ
หรือว่าถ้าใครทำบุญหนึ่งร้อยบาทจะได้พระ
เดี๋ยวจะพักขึ้นไปนะครับ ครับนี่คือสกายวอล์กนะครับเนาะ
รับรองครับไม่ลอกไม่ดำนะครับ
แต่ว่าก่อนที่ขึ้นต้องถารองเท้ากันดิ
อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงว่านร้อยแปดนะฮะ
ถารองเท้าสลับกันขึ้นนะครับ
บวกอธิธาตุหลวงปู่นะฮะหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ตื้อหลวงปู่ชอบ เลย อาจารย์บอก ก็เลยให้พูด
รองเท้าใส่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าเชิญเลยคร
ครับผม ก็ได้รองัเท้าแล้วนะครับเนาะ
บ ว่ายังไงหนุ่มน้อยอยู่ปอไหนแล้วลูก
ขึ้นไป
ฮะบอกยังบ่เขาเด้อบอกโตขึ้นจะเป็นทหารหรือตำรวจ
โอ้คนเต็มเลยนะครับ
บอกตาไหม โว้ยอย่าบอกว่าสบายยางว่าเวมาก
ได้มาถึงหนึ่งเราก็ต้องเข้าไปให้ได้นะครับ
อ่าเอาพี่น้องเชิญนะครับอ่าเดินทางมาถึงแล้วก็ขอได้เชิญนะครับตรงขึ้นมาได้เลยนะฮะสำหรับจุดชมวิวผาตากเสื้อนั้นจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับร้านสวัสดิการนะครับอ่าเดินลงไปประมาณห้าสิบเมตรนะพี่หมวยนะห้าสิบเมตรประมาณห้าสิบเมตรนะครับจะเป็นช่างอ้อมผา อันนี้
ได้รองเท้าเราจะค่อยเข้ามาได้นะครับ
ห้าร้อยบาททำบุญร่วมสร้างมณฑปกับหลวงพ่อลูกอ่าถ้าผู้ชายจะเป็นสมเด็จนะลูกนะ
ก็ต้องรอคิวกันนะครับ
อ่าราชาของพระเครื่องนะถ้าผู้หญิงก็จะเป็นหรือจะเอานาง พระศิวลี
เพราะ
ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
มันเป็นจุดเช็คอิน
รับราชการเจริญก้าวหน้า
อ่าหลายๆคนก็ต้อง
องค์ละร้อยอยู่ทางคุณองค์ละร้อยทางคุณ
ต้องการ มีครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือ
อันนี้องค์ละห้าร้อยเป็นเนื้อผงบาง
อ่าเช็คอินนะครับถ่ายรูปกัน
อันนี้ว่านร้อยแปดได้ลูกเอาไว้ให้ลูกเขาก็ได้เป็นของที่ระลึก
นะครับต้องรอนะครับเข้าไปนะครับเนาะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับนี่ลูกผู้ชายเก็บไว้เลยนะฮะ
สังเกตได้ว่าเสียงฟังเล่านะครับ
อ่าทำบุญสร้างบุญดกเป็นว่าเขาคนทำบุญไปทำท่านอย่าได้ขาดเด้อพี่น้องเด้อมันตักบาตรหยาดน้ำทำท่านสั่งจนกุศล เออ มีเท่าไหร่เราก็ทำได้นะฮะทำบุญ เอออันนี้มวลสารพิเศษนะลูกผู้จักว่าน่ะหลวงปู่เหรียญหลวงปู่นะ หลวงปู่เทศผู้จักที่บอก ไว้ปู่ ก้อนหินตกปีนี่ อารัญญบัตรพ้นหูจัก โอ้มาได้ใส่
แม่หนูก็มา
หนองบัวลำพูโอ้ หนองบัวลำพูกับ
บรรยากาศนะครับ
ภูขาวดี เออทำปองพีนพวกนั้นนี่ เออน่าจะสุดยอดเลยลูกหลานเอา
น้ำบ่ไหลปานใดนะครับฟังเล่า
ที่หวยวันนี้
โอ้บรรยากาศสวยนะครับ อันนี้คือสิมิทางเขานะครับ ทางเข้าโอ้โหบรรยากาศข้างล่างนะครับข้างล่าง
นั่นสิเดี๋ยวแม่ก็มา อุ้ย มีการซ้อมมีการซ้อม อ๋อ ใช่ดีนะ เอาเขาดูให้ไหม
มันจะได้ไม่ต้องตกแต่งใส่กระจกให้ทุกคนมันมันล้มตก
คิดดีลูก
อ๋อตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสกายวอล์ก ความสูงก็ถือว่าสูง
หันหน้ามาเน่หันหน้ามาตอนนี้ก็เห็นกระจกแล้วแหละไม่เป็นไร พี่ก็เห็นกระจกแล้ว นี่นะหันหน้ามา โอเคเดินไปเดินไปเดินไป พี่พี่มา
ข้างล่าง
เอาทุกคนหันหน้ามาใหม่ชี้เอาพี่มา
ก็ตรงนี้นะครับที่เป็นที่เป็นกระจกนะครับ
หันหน้ามาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วค่ะหันหน้ามาเลยค่ะ เร็วเน่ๆรอ
ที่เป็นกระจก
พี่เห็นกระจกข้างล่างด้วยหนึ่งสอง สามสี่ โอเค ไม่ถ่ายด้วยไม่ถ่ายด้วย
อ๋อ ก็รู้สึกเสียวๆนะครับ
ต้องกลัวหรอก
นี่ไป ไอ้คุณยืนนี่นะ เนี่ย อ่ะเน่เน่เลย
ครับบรรยากาศนะครับเนาะ ก็
เอาทุกคนหันหน้ามาทุกคนหันหน้า
สูง สูงอีหลีครับ สูงอีหลี
คนหันหน้ามา ไปหอมุมไปหอมุมไปหอมุมคนคนจะได้เดินได้ โอเค อ้าวอยู่ตรงนู้น โอเคอ้าว
อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เห็นทิวทัศน์นะครับ อ่าสูงสูงอีหลีนะครับ ยอดไม้ก็เห็นน้อยๆอยู่ข้างล่าง
โอเคหนึ่งสอง มองแม่มองแม่มองแม่
ครับผมบรรยากาศนะครับ รู้สึกว่า บรรยากาศดีนะครับ รอบๆสลับกันเข้าสลับกันออกนะครับ
รวย
นี่คือจุดไฮไลท์ของ
ว้า
วัด
หนูกลัว
ถ้ำ ผาตากเสื้อ
อ้าว
ออกมาแล้วครับ
ก็จะไหนคือห้องแห้งแท้ล่ะ
ร้อน
พี่น้องเชิญนะครับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วอยากจะ
กลับมาก็ต้องมาถอดรองเท้าไว้ด้วยครับ
ทำบุญถวายสังฆทานเขาไม่ไม่ย้าย
อืม ถอดรองเท้าไว้
เขาไม่แม่นะชุดละร้อยเนี่ยนี่อาจารย์เพิ่นนั่งอยู่ข้างในมาถวายเพิ่นเขามาลงมานี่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 อ่า
ครับหลังจากสกายวอล์กอ่าพาเบิ้ง ย่างบนสกายวอล์กแล้วก็สิพากันมาเบิ้งเจดีย์นะครับ เจดีย์เจดีย์ เจดีย์เจดีย์วัดผาตากเสื้อ นี่ทางขึ้นเจดีย์นะครับสวยงาม สวยงามมาก เจดีย์ อยู่ข้างบนนะครับ ครับหลังจาก หลังจาก เข้าไปเบิ้งสกายวอล์กเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเบิ้งจุดชมวิวนะครับ ที่เรียกว่าผาตากเสื้อนะครับ ผาตากเสื้อนี่รู้สึกว่า สิลึกมากนะครับเป็นผาหน้าผาที่ชันมากนะครับ หน้าผาที่ชันมากนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนกลับมานะครับ นี่นะครับคือคือผาตากเสือนะครับ ผาตากเสือรู้สึกว่าสิมีความชันนะครับ ชันหลายนะครับดูครับดูครับ โอ้เสียว เดี๋ยวนะครับ จุดมุมสูงนะครับมุมสูงของผาตากเสือนะครับ ชันมาก ชันมากเลย แต่ว่าวิวดีดีครับ วิวดีเดี๋ยว สิไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพาชมรอบวัดนะครับ ครับหลังจากพา ชม ข้างในผาตากเสือแล้วนะครับวัดถ้ำผาตากเสือแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือจุด แรกนะครับ จุดแรกที่เขามา หน้าวัดเลยนะครับ ก็จะเห็น จุดชมวิวอีก ตรงปากท่าเขานะครับอย่างสวยงาม รถกระหลายนะครับแล่นเข่าแล่นออกนะครับ ตอนแรกไม่ได้จอดเบิ้งนะครับแต่ว่าตอนนี้คือจอดเบิ้ง จอดก็เบิ้งก้อนที่กลับบ้านนะครับ เบิ่งดูพี่น้อง นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ อ่าก้อนเข่า วัดถ้ำผาตากเสือนะครับ พ่อเข่ามาสิเห็นจุดนี้นะครับ เนี่ยทางเข้ามาเห็นจุดนี้ แต่ว่าเขาต้องขึ้นไปเบื้องข้างในก่อน พอขาออกแล้วเขาต้องมาจอดอ่า ชมวิวนะครับ หรือว่าถ่ายรูป นะครับ นี่คือความสวยงามของวัดผาตากเสือ ของ อ่า จังหวัดหนองคายเฮานะครับอำเภอสังคมนะครับ อ่าวันนี้ช่องเกษตร ช่องเกษตรภาพผ้าเที่ยว ก็สิได้ ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยจังสิมาพบมาพอกันอีก ถ้าชมวัด ผาตากเสือคลิปนี้ก็ ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แก้ช่องเด้อพี่น้องเอ้ยกดติดตามนะเด้อกดถึกใจน้ำกดติดตามพร้อมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสวัสดีครับ